ถ้าลูกคุณหายไป สาม วัน คุณจะทำอย่างไรครับ ถ้าลูกคุณหายไปติดต่อกัน สิบสอง ชั่วโมง คุณติดต่อลูกคุณไม่ได้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับ แล้วถ้าเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ยังติดต่อลูกไม่ได้ล่ะครับ แล้วถ้าลูกหายไป สาม วันล่ะครับ คุณคงกินไม่ได้ นอนไม่หลับใช่ไหมครับ เพราะลูกคือดวงใจ ใครๆก็รัก ใครๆก็ห่วง ทีนี้ลองสลับกันครับ ทีนี้ไม่ใช่ลูกคุณที่หายไป แต่เป็นตัวคุณนั่นแหละเป็นคนที่หายไป ลูกติดต่อคุณไม่ได้ สิบสอง ชั่วโมง เขาจะรู้สึกอย่างไร แล้วถ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านไป ลูกก็ยังติดต่อคุณไม่ได้ล่ะครับ ล่วงเลยมาถึง สาม วันแล้ว เขายังติดต่อคุณไม่ได้ ท้ายที่สุด แล้วถ้าลูกคุณติดต่อคุณไม่ได้ ตลอดไปล่ะครับ และถ้าคุณกลับไปดูแลเขาไม่ได้อีก คุณจะทำอย่างไรครับ คุณคงหวังให้ใครสักคนเนี่ยทำหน้าที่แทนคุณ คุณคงคาดหวังว่าเงินที่คุณสร้างไว้เนี่ยคงเพียงพอที่จะดูแลลูกคุณแทนคุณใช่หรือไม่ คุณต้องทิ้งเงินไว้เท่าไหร่ครับ คุณถึงจะสบายใจ มั่นใจว่าลูกๆกับคู่ครองเนี่ยไม่ลำบาก และนั่นก็คือวงเงินเอาประกันชีวิตที่เหมาะสมของคุณครับ อย่าปล่อยให้ทุกอย่างสายเกินแก้ คุณป้องกันได้เดี๋ยวนี้ เพราะทำประกันเร็วไป ห้า ปี ยังดีกว่าทำช้าไปแค่ ห้า นาทีครับ